สวัสดีครับหมอบอลครับจากโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับก็วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการเสริมเต้านมนะครับว่าระหว่างคนหน้าอกเล็กกับคนหน้าอกใหญ่เนี่ยแบบไหนควรเสริมหน้าอกมากกว่ากันนะครับ ในกรณีคนที่มีหน้าอกใหญ่นะครับก็จะมีฐานเต้านมเนี่ยที่กว้างทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกไซส์เลือกขนาดของซิลิโคนเนี่ยได้มากกว่าคนหน้าอกเล็กนะครับส่วนในกรณีคนที่หน้าอกเล็กเนี่ยก็ต้องมาประเมินกันก่อนครับว่าจะสามารถเนี่ยใส่ไซส์เนี่ย ได้ขนาดไหนแต่ถ้าเล็กมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องมาทำ มีการเสริมแบบ2เฟสนะครับเพื่อขยายหนังขยายเนื้อเนี่ยออกไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่ซิลิโคนแบบจริงๆนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ ให้เข้ามาตรวจร่างกายกันก่อนนะครับเพื่อประเมินว่าจะต้องใส่ซิลิโคนแบบไหนนะครับใช้เทคนิคไหนในการผ่าตัดนะครับได้ที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับ